ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราที่ซึ่งเรานำเสนอเทคโนโลยีด้านกลาโหมล่าสุดจากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาคุณมาดูนวัตกรรมทางทหารที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 การเปิดตัวขีปนาวุธ DTI-5G รุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทย โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI นี่ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา DTI-5G คือสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาอุตสาหกรรมกลาโหมของไทย เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราสามารถพัฒนาอาวุธทันสมัยด้วยตนเอง เพื่อปกป้องประเทศและลดการพึ่งพาต่างชาติด้วยประสิทธิภาพล้ำยุคความแม่นยำสูงและฟังก์ชันอัจฉริยะมันกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยในศตวรรษที่ 21 เริ่มจากแนวคิดหลัก DTI-5G ถูกออกแบบมาให้สามารถยิงได้จากทั้งฐานยิงภาคพื้นดินและจากเรือรบ ใช้ระบบควบคุมที่พัฒนาในประเทศ และสามารถติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับลักษณะของภารกิจความยืดหยุ่นแบบนี้ช่วยให้กองทัพไทยมีตัวเลือกเชิงกลยุทธ์ที่หลากหลายมากขึ้นในการจัดการกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในด้านรูปร่าง DTI-5G มีโครงสร้างเพรียวลมทันสมัยและลดการตรวจจับจากเรดาร์ตัวขีปนาวุธผลิตจากวัสดุคอมโพสิตคุณภาพสูงและโลหะทนความร้อน ซึ่งให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ระบบนำวิถีใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ทั้งเรดาร์นำวิถีอินฟราเรดและการตรวจจับด้วยภาพเพื่อให้สามารถทำงานได้ในทุกสภาพแวดล้อม ในด้านความเร็ว DTI-5G สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงที่ประมาณมัค 2.3 หรือมากกว่า 2,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้ได้ทัน ระยะยิงสูงสุดของขีปนาวุธรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 800 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากเพราะหมายความว่าสามารถยิงจากจังหวัดภาคกลาง แล้วโจมตีเป้าหมายในทะเลจีนใต้ หรือพื้นที่แนวชายแดนห่างไกลได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายฐานทัพใกล้พื้นที่ขัดแย้ง ระบบนำวิถีของ DTI-5G เป็นแบบผสมผสานโดยใช้ทั้งระบบนำร่องเฉื่อย INS ระบบ GPS แบบทหารและอัลกอริทึม AI ในการวิเคราะห์เส้นทางการบินซึ่งช่วยให้สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวาง กลไกต่อต้านสัญญาณรบกวน และอุปกรณ์ป้องกันจากข้าศึกได้แบบเรียลไทม์ ขณะเข้าสู่ระยะสุดท้ายขององค์การโจมตี ขีปนาวุธจะทำการล็อกเป้าหมายด้วยระบบตรวจจับความร้อน รูปทรงและการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและจะเข้าสู่ระยะเร่งความเร็วเพื่อพุ่งเข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาทีหลังจากยิงออกจากฐาน หัวรบของ DTI-5G ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ เช่นหัวรบระเบิดแรงสูงแบบกระจายแรงทำลาย HEFRAG หัวรบเจาะเกราะสำหรับโจมตีเป้าหมายใต้ดิน หรือหัวรบชนิดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP เพื่อทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในด้านการทำงานเมื่อได้รับคำสั่งยิงขีปนาวุธจะเริ่มต้นด้วยจรวดผลักดันเชื้อเพลิงแข็ง เพื่อเร่งความเร็วระยะต้นเมื่อขึ้นสู่ความสูงระดับหนึ่ง ตัวขับดันจะหลุดออกและขีปนาวุธจะเข้าสู่ระยะบินระดับกลาง ใช้ปีกควบคุมทิศทางเล็กๆ ในการบังคับเส้นทางจากนั้นเมื่อใกล้เป้าหมายระบบนำวิถีปลายทางจะทำงานเต็มรูปแบบ และพุ่งเข้าสู่เป้าหมายโดยอัตโนมัติ เรื่องราคาก็เป็นจุดที่น่าสนใจข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าโครงการนี้ใช้งบประมาณในการพัฒนาโดยรวมประมาณ 1,200 ล้านบาท หรือราว 33 ล้านดอลลาร์ โดยราคาต่อขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ 65 ล้านบาท หรือราว 1.8 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับอาวุธระดับนี้ และมีราคาถูกกว่าหลายรุ่นจากต่างประเทศมาก สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ DTI-5G ใช้วัสดุและเทคโนโลยีที่ผลิตในประเทศเป็นหลัก จึงลดต้นทุนในระยะยาวซ่อมบำรุงได้ง่าย และไม่ขึ้นอยู่กับการนำเข้าสินค้าเทคโนโลยีสูงจากต่างประเทศ อีกทั้งยังส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ให้มีความสามารถในระยะยาว ระบบปล่อยขีปนาวุธถูกออกแบบให้ติดตั้งได้บนแท่นยิงเคลื่อนที่แบบรถบรรทุก ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว และหลบหนีการโจมตีตอบโต้นอกจากนี้ยังมีแผนติดตั้งบนเรือฟริเกตและเรือตรวจการของกองทัพเรือไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพการป้องกันทางทะเล และในอนาคตกำลังพัฒนาให้ติดตั้งบนเครื่องบินรบได้ด้วย DTI-5G ยังเป็นอาวุธที่สะท้อนความสามารถในการป้องกันประเทศของไทยในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อมีความตึงเครียดในทะเลอันดามันและทะเลจีนใต้ การที่ไทยมีขีปนาวุธที่แม่นยำและครอบคลุมระยะไกลได้แบบนี้ทำให้มีอำนาจในการป้องกันและยับยั้งภัยคุกคามในทุกมิติ นอกจากนี้ DTI ยังได้พัฒนาระบบความปลอดภัยไซเบอร์ และระบบเข้ารหัสการควบคุมขั้นสูง เพื่อป้องกันการแฮกการสอดแนมหรือการรบกวนระบบการนำทาง ตัวขีปนาวุธเองยังสามารถทำลายตัวเองได้โดยอัตโนมัติ หากพบว่าระบบควบคุมถูกแทรกแซงจากภายนอก ในส่วนขององค์การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ไทยที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานและดูแลขีปนาวุธ DTI-5G จะได้รับการฝึกโดยตรงจาก DTI และจากระบบจำลองเสมือนจริง เพื่อให้พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในสนามรบจริง หรือในการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตร แม้ว่ายังไม่มีการประกาศแน่ชัดว่า DTI-5G จะมีการส่งออกไปต่างประเทศหรือไม่ แต่หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มให้ความสนใจ และติดตามพัฒนาการของขีปนาวุธรุ่นนี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในแง่ของประสิทธิภาพเทคโนโลยีและราคาที่สามารถแข่งขันได้ เมื่อมองในภาพรวม DTI-5G ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือความภูมิใจของประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธขั้นสูงด้วยตนเอง ทั้งเพื่อการป้องกันตนเองและเพื่อการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค และนั่นก็คือภาพรวมทั้งหมดของ DTI-5G ขีปนาวุธไฮเทคแห่งอนาคตที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2026 หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารจากทั่วโลก และหากคุณมีคำถามหรืออยากให้เรานำเสนอระบบอาวุธใดเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า